สวัสดีค่ะ พามาเปิดตะกร้ากันอีกแล้ว อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ แพ็คดีมากเลยค่ะ น่าจะ นี่กะแล้ว เพราะดึงไม่ขึ้น เขาจะต้องใช้ อะไรเนี่ย ตัวนี้เขาเรียกอะไรนะ
Cable tie
cable tie รัด เพื่อไม่ให้เกิดการแกว่งนะ เราตัดก่อน นี่มืออาชีพต้องแบบนี้นะคะ เขาจะรัดแบบนี้ ไม่ช้ำแน่นอน เพราะที่เราเคยส่งไปเราก็รัดแบบนี้เหมือนกัน แล้วปลายทางแม่ลูกค้าพึงพอใจในสินค้ามาก ไม่มีรอยช้ำเลย ต้องรัดใต้แบบนี้ อันนี้ในกรณีต้นไม้ต้นใหญ่นะ อ่า หนึ่งต้น สอง เราสั่งไปทั้งหมดสองต้น แต่มาทั้งหมดสี่ต้น นั่นหมายความว่าแม่ค้าเขาแถมให้เราสอง เรามาดูต้น อันนี้ก่อน ต้นที่เราสั่งไปก็คือเสือพราน เขาเรียกอะไรนะ ใยสังเคราะห์ ใส่มาเพื่อไม่ให้ต้นไม้ไหวนะ แบบแกว่งไปแกว่งมาแบบสะเทือน ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เขาก็ยัดมาให้แบบนี้ แพ็คดีมากค่ะ มืออาชีพ นี่ไปตัดต้นไม้เขาทำไงเนี่ย <laughs> ตัดผิดตัดถูกไปโดนต้นไม้ นี่ค่ะ ก็จะมี ห่อห่อมานิดนึง เพราะว่าเขาถูกอัดอยู่ใน ในแพ็คนะ ลายสวยนะคะ ทั้งหมดสี่ใบ เขาซับทิชชู่มาด้วยอ่ะ ให้ต้นไม้มีความชื้นจะได้ไม่เหี่ยว แล้วก็อัดไม่ให้กระถางเกิดการคลอน นี่ ก็มีลวดรัดโคนมา แล้วก็จะปลดปล่อยเขาให้เป็นอิสระ ว้าบ เดี๋ยวปล่อยสักประมาณ สองสาม วันเขาก็จะอยู่ตัวนะ อันนี้ก็เกิดจากการที่เขาถูก ถูกไว้ในแพ็คแบบเนี้ย ใบก็เลยห่อนิดนึง แต่จับใบเขาสดชื่นนะคะ ต่อไป เราก็จะมาแกะ ต้นนี้กัน ฝนจะมาอีกแล้ว อากาศครึ้มๆวันนี้ บ้านเราน้ำจะท่วมไหมนี่พี่ ฝนตกตลอดเลยอะ แล้วทาง จังหวัดชัยภูมิ แล้วก็จังหวัดอะไรลพบุรี สิงห์บุรีอะไรก็เริ่มท่วมแล้วนะ ถ้าบ้านเราน้ำท่วมนี่เราก็ต้องเอาบอน ไปเก็บไว้ที่ไหนเนี่ย หวังว่าคงจะไม่ท่วมนะ อันนี้ ต้นเล็กจิ๋วนี่คือต้น เลม่อนไลม์ เห็นไหมคะ ใบ จะเล็กออกขึ้นลายแล้วนะคะ ให้ดูกัน ใบจิ๋ว อุ้ยทำไมเสียงเครื่องบินดังจัง เหมือนเราอยู่ใกล้สนามบินสุวรรณภูมิยังไงไม่รู้อะ อ่ะมาดูเข้าเรื่องบอนต่อ อันนี้เห็นไหมเห็นลายไหมคะ อ่าขึ้นลายตั้งแต่เด็กเลยนะคะ ส่วนใบนี้ใบจิ๋วนิดเดียวเองเนี่ยเดี๋ยวเทียบกับมือเนี่ยค่ะ เราเห็นว่าเขามีลายตั้งแต่เล็กเลยก็เลยสั่งมาเลยค่ะ นี่ ออกลายแต่เล็กเลยค่ะ เลมอนlime ต่อไปค่ะ ต่อไปเรามาดูของแถม รู้สึกเราจะชอบของแถมนะ เวลาซื้อของเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นอะไรแล้วแต่ เราจะลุ้นของแถมมากกว่าของที่เราสั่งซะอีก เอานะ มาดูพร้อมกันนะคะ เขาแถมอะไรมาเนาะ ตื่นเต้นอะมือสั่น อะไรอะ คืออะไร คืออะไรเอ่ย เปิดมายังงงเลย มันคืออะไรอ่ะพี่รู้จักปะ <laughs> คืออะไร เดี๋ยวต้องไป search ดูนะ ก็คือว่า เราไม่รู้จักจริงๆต้นนี้เนอะ เดี๋ยวจะลองไป search ดูว่าเขา ชื่ออะไร หรือไม่งั้นก็เพื่อนๆคนไหนที่ทราบนะคะ คอมเมนต์มาใต้คลิปนะคะ ว่าชื่ออะไรต้นนี้นะคะ นี่เขามีกิ่งก้านจะเลื้อยทำเหมือนจะเลื้อยอีกแล้วนะ เรายังไม่มีต้นนี้นะคะ ที่บ้านไม่เคยซื้อไว้ค่ะ เหมาะเลยค่ะ จะได้มีต้นไม้แปลกๆที่ยังไม่เคยมี ต้องขอบคุณน้อง นะคะ ที่แถมมาให้นะ น่ารักมากเลยค่ะ ซื้อสองต้นแถมสองต้นเลย เขาแพ็คดีมากเลยค่ะ นี่ ไม่ช้ำเลยนะต้นไม้อะ ต้องดูทางนี้นะ เนี่ย จับดูใบตึงทุกอันเลย ต่อไปต้นนี้นะจ๊ะ ชเวบ ปุ๊บ เปิดเลย แพ็คมาดีก็ต้องแกะนานหน่อยนะคะ ว้าว น่ารักอ่ะ อันนี้คือต้นออมชมพูค่ะ ออมชมพูน่ารัก ไซส์ตะมุตะมิ อืม กลัวไปโดนลำต้นอ่ะ ต้องค่อยๆ ถ้ารีบแกะไปโดนลำต้นนี่ เสียดาย เอ๊ะ เรารู้สึกเราจะชอบของแถมมากกว่าป่ะเนี่ย แต่จริงๆอ่ะใจที่สั่งไปนะ ต้นแรกเลยที่สั่งที่ร้านน้อง ร้านเขานะ ก็คือเสือพราน เพราะว่าดูฟอร์มใบแล้วอ่ะ ฟอร์มใบเขาสวย เวลาพี่สั่งต้นไม้อะพี่จะดูฟอร์มต้นฟอร์มใบก่อน ถ้าฟอร์มสวยถึงจะสั่ง เพิ่มราคาอาจจะแพง สมมุติราคาแพงกว่า ฟอร์มสวยกว่า ก็เอาต้นที่ราคาแพงกว่านะ ไม่ได้ไม่ได้เน้นว่าเออถูก ถูกต้องถูก ราคาถูกถึงจะซื้อ คือฟอร์มต้องสวยด้วยอะ ถ้าแพงกว่าก็ต้องยอมอะ นี่ เราก็ได้ของที่เราชอบอะ เราจะมีความสุขในการเลี้ยง อันนี้จะต้นเขาจะงอหน่อยนะ เพราะถูกอยู่ในกล่อง เดี๋ยวเขาก็จะฟื้น สวยค่ะ น่ารักนะ ให้ดู มือกับลำต้นนี่นะ น่ารัก ที่บ้านจะมีออม ออมอะไรล่ะ ออมทองกับออมทรัพย์ พอดีเลยออมชมพูมา เอารากเขางอกด้วยนี่นะ นี่ขนาดต้นเดียวนะ รากเขาออกจากกระถางแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนกระถางแล้วนะ อืม โอเคค่ะ พี่ต้อง วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ